การเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน 11 ถึง 20 คุณครูจะมีภาพมาให้นักเรียนดู เรามาเขียนตัวเลขและตัวหนังสือกันค่ะ มีไข่ไก่ 11 ฟอง เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ มีขนมปั้น 10 12 ชิ้น ทีนี้เราจะเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย และเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือ มีคัพเค้ก 13 ชิ้น เขียนแสดงด้วยตัวเลข เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือ มีขนมสอดไส้ 14 ชิ้น เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือ มีขนมถ้วย 15 ถ้วย เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือ มีขนมตะโก้ 16 ชิ้น เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือ มีขนมทองหยิบ 17 ชิ้น เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือ มีขนมวุ้น 18 ชิ้น เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือ มีขนมชั้น 19 ชิ้น เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือ มีขนมเปี๊ยะ 20 ชิ้น เขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือ สิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้นะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ตัวเลขไทย 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ตัวหนังสือ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เด็กๆทบทวนและทำแบบฝึกหัดนะคะ สวัสดีค่ะ